ครับก็วันนี้มีการประชุม ประจำเดือนของสมาชิกครับ ก็ จะ สมาชิกทุกเดือนก็เข้ามาเจอกันแลกเปลี่ยนกันสาการท่องเที่ยวใน ฐานะที่เป็นคณะกรรมการเนี่ยก็น่าจะได้ข้อมูลการท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับมาอัปเดตให้ท่านสมาชิกเข้าใจนะฮะแล้วก็สามารถทำธุรกิจต่อเนื่องได้แล้วก็มีกลยุทธ์ที่ทำตลาดไหนที่ดีหรือที่หาตลาดที่กำลังที่หดหายจากไปหรืออย่างไรแล้วเราก็ช่วยกันคิดนะครับเพราะฉะนั้นนี่สถานการณ์ท่องเที่ยวปัจจุบันเนี่ยก็ภาพรวมเนี่ยก็ดีนะครับดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจะให้ดีเหมือนก่อนปี191ก็ไม่ได้นะครับแต่ก็มีหลาย ประเทศ นักท่องเที่ยวกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยก็ยังมาไม่ใกล้เต็มที่นะครับ ที่ผ่านมาก็จะ ย่งไปยุโรปน่าจะเข้าที่เข้าทางอยู่นะครับมากันเรื่อยๆนะครับ ทาง เอเชียหรือทาง อาเซียนเองก็ดีมากนะครับ เข้าสู่ภาวะปกติได้เร็วนะครับในไต้หวันฮ่องกงค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะเกาหลีก็ดีครับแต่ว่ามีตลาดหนึ่งที่จะเป็นน่าเป็นห่วงอยู่นั่นคือญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นนะญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแต่1 มกรามาเนี่ยมาท่องเที่ยวไทยเนี่ย รวมทั้งพร้อมทั้งธุรกิจเข้ามาเนี่ยตัวเลขก็300,000 กว่าคนเองนะครับแต่คนไทยเราเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นมากกว่า 400,000 กว่าคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าอะไรเรียกว่าดุลการท่องเที่ยวไทยเนี่ยก็น่าจะขาดทุนให้ญี่ปุ่นแล้วนะครับถ้าณเวลานี้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าก็น่าจะปีหน้าน่าจะดีขึ้นนะครับทางญี่ปุ่นก็น่าจะมีเรียกว่าอะไรยังมีพยายามกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวของเขาเนี่ย จะปีมาเที่ยวปีหน้าแหละนะครับน่าจะมีโอกาสอย่างนี้เพราะว่าเขามีวิธีหนึ่งที่ว่าคนใดคนหนึ่ง มีเป็น เรียกว่ามีโอกาสให้บางคนที่ทำ พาสปอร์ตได้นั้นเนี่ยเขาจะให้รางวัลสัก10,000 เยนอย่างเงี้ยให้กำลังใจกันนะครับนั่นคือสำหรับตลาดญี่ปุ่นนะครับแล้วอีกตลาดหนึ่งที่เรารอคอยคุยอยู่ตลอดเวลาเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมา มีจำนวนถึง11 ล้านคนเนี่ยนั่นคือนักท่องเที่ยวจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังมาไม่ถึงไม่ได้ตามเป้าที่เราคาดหวังไว้เดิมที่เราคาดหวังไว้5 ล้านคนนะครับแต่ว่า2 ไตรมาสผ่านไปแล้วเนี่ยเข้าถึงเดือน กรกฎาคมแล้วเนี่ยมาแค่1,700,000 คนยังไม่ถึง2 ล้านคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยอย่าลุ้นให้ได้ถึง5 ล้านคนเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับตอนนี้ลุ้นต่อไปนะต้องถึง ในไตรมาสสุดท้าย นั้นแหละก็จะรู้ว่าได้หรือไม่ได้นะครับอันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดหนึ่งแน่นอนครับก็หลาย มีหลาย เกี่ยวข้องหลายๆเรื่องเงื่อนไขอยู่ที่ทำให้นักท่องเที่ยวจะมาน้อยลงนะครับน่าจะเกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วยนะแล้วก็พวกเราก็จะที่คุยกันตลอดเวลาแง่วีซ่าด้วยไม่สะดวกสบายทำวีซ่าค่อนข้างมาเที่ยวไทยค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้ก็อีกส่วนหนึ่งสำหรับตลาดญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับเงินเยนอ่อนนะครับเที่ยวบินน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แค่ และลุ้นให้เข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยก็ต้องรอปีหน้านะครับ
ปลอดภัยแล้วไม่เหลือแล้วไม่ต้องห่วงนะครับเพราะญี่ปุ่นก็ไม่ห่วงส่วนนี้ นะครับแล้วพร้อมๆกันญี่ปุ่นก็เกิดการเศรษฐกิจทั่วโลกแล้วนะหลังจากโควิดแล้วเนี่ยกระทบทั้งนั้นไม่มีใครไม่กระทบหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทบเศรษฐกิจแล้วในนั้นเนี่ย ก็แม้แต่
ให้แขกซื้อ
คนท่องเที่ยวเองหรือรัฐบาลเองก็พยายามจะส่งเสริมให้เที่ยวภายในก่อนนะครับ
option